สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ ครูเอจะพาเด็กๆไปเที่ยวเกาะแห่งหนึ่งค่ะนั่นก็คือเกาะไซปรัส เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางตะวันออกอยู่ทางใต้ของประเทศตุรกี สี่สิบสี่ ไมล์ ไซปรัสเป็นเกาะหนึ่งในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่นักท่องเที่ยวนิยมไปมากที่สุดโดยมีจำนวนนักท่องเที่ยวประมาณ สองจุดสี่ ล้านคนต่อปีเลยทีเดียวค่ะ เกาะนี้ยังเคยเป็นเกาะที่ซาโลหรืออีกชื่อคือเปาโล กับบารานาบัสสาวกของพระเยซูเคยไปเขาไม่ได้ไปในฐานะนักท่องเที่ยวนะคะแต่ก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่น่าสนใจเกิดขึ้นที่นั่นค่ะ ซาโลกับบารานาบัสเดินทางไปที่เกาะไซปรัสและพักที่เมืองซาลามิสและได้เดินทางไปทั่วทั้งเกาะพวกเขาได้พบกับสาวกของพระเยซูอีกคนที่นั่นด้วยนั่นก็คือยอนค่ะ ทั้งสามคนก็ช่วยกันบอกเล่าเรื่องราวของพระเยซูให้คนที่นั่นได้รับรู้ มีครั้งหนึ่งตอนที่กำลัง เข้าพบผู้ว่าของเมืองชื่อ เซอร์จิอัส เพราะว่าซาโลหรือเปาโลนะคะเป็นคนฉลาดมากๆแล้วก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักไปทั่วค่ะ ขนาดไม่มีอินเทอร์เน็ตอย่างปัจจุบันนะคะ ผู้ว่าของเมืองเลยเชิญให้เปาโลไปพบตอนที่เปาโลกำลังคุยกับผู้ว่าเรื่องพระเยซูก็มีคนที่ชื่อเอลีมาสคอยขัดขวางอยู่ตลอดจนเปาโลหันไปมองดูเอลีมาสจริงๆพระคัมภีร์บอกว่าเปาโลหันไปจ้องดูเอลีมาสและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็ช่วยเปาโลพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นแก่เอลีมาส แล้วมันก็เกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆค่ะเปาโลพูดตามการช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า เจ้าเป็นคนเจ้าเล่ห์และชั่วร้ายเจ้าเป็นลูกของมารร้ายที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับความถูกต้องชอบธรรมพระเจ้าจะลงโทษเจ้า เจ้าจะกลายเป็นคนตาบอดจนถึงเวลาที่กำหนด ทันใดนั้นเอลีมาสก็ตาบอดทันทีที่เปาโลพูดค่ะ เด็กๆคะ ไม่มีใครที่สามารถทำให้คนอื่นตาบอดได้ด้วยการพูดนะคะ มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ทำได้ที่สำคัญพระเจ้าเคยทำให้เปาโลเองตาบอดกระทันหันมาก่อนแล้วเหมือนกัน ตอนที่เปาโลคอยขัดขวางพระเจ้าเพราะเข้าใจผิดเพราะเขาคิดว่าสิ่งที่ทำอยู่เขาก็ทำสิ่งที่ควรทำเพื่อพระเจ้าเมื่อรู้ว่าเข้าใจผิดรู้มาผิดผิดเปาโลก็ปรับเปลี่ยนและเชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าก็ทรงรักษาเขาให้หายจนเขาสามารถเดินทางไปตามที่ต่างๆอย่างที่พระเจ้าอยากให้เขาทำได้ เราไม่รู้นะคะว่าหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับเอลิมัส เพราะพระคัมภีร์ก็ไม่ได้พูดถึงเขาอีก แต่เรารู้ได้ว่าสำหรับคนที่เคยต่อต้านหรือขัดขวางพระเจ้า พระเจ้าก็รักเขาและยกโทษให้เมื่อเขามีท่าทีที่ถูกต้องสารภาพบาปและกลับใจใหม่ค่ะ เซอร์จีอัสที่เป็นผู้ว่าราชการเมืองที่เกาะไซปรัสได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเอลิมัสก็ได้กลับใจใหม่และเชื่อพระเจ้าเหมือนกันค่ะ ยังมีการอัศจรรย์ต่างๆหลายอย่างที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์นะคะ แต่รู้ไหมคะ แค่เด็กๆมองดูร่างกายของตัวเองก็เห็นการอัศจรรย์แล้ว เราเป็นเจ้าของร่างกายตัวเองก็ไม่ค่อยเข้าใจความลึกลับซับซ้อนของร่างกายตัวเองเลยใช่ไหมคะ หัวใจเต้นได้ยังไง กระเพาะอาหารและลำไส้ทำงานยังไง พระเจ้าทรงสร้างเรามาอย่างอัศจรรย์มากๆค่ะ และนั่นคือพระเจ้าที่แท้จริงที่สำคัญคือ พระองค์ทรงรักเราค่ะ